สวัสดีครับ วันนี้ทาง TPLShopping เราก็จะมา Review เสื้อของสโมสรอินทรีเพื่อนตำรวจนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเสื้อสโมสร เพื่อนตำรวจในชุดทีมเยือนนะครับ สีก็จะเป็นลักษณะของสีบรอนซ์นะครับ มันจะไม่ใช่สีขาว นะครับสีบรอนซ์อาจจะออกทองทองนิดนึงนะครับ ส่วน ตัวของป้ายสินค้านะครับ ก็จะเป็นรูปโล่อินทรีเพื่อนตำรวจนะครับ แล้วก็ป้ายก็เช่นเดียวกันนะครับ มีลักษณะแบบนี้ ส่วนหน้าอกด้านขวาก็จะเป็นคำว่าอินทรีภาษาไทยนะครับ แล้วก็โลโก้ก็จะเป็นคำว่าอินทรีอยู่ข้างบนนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นโล่อ่าของ สโมสรนะครับ เป็นตาของสโมสรที่เป็นรูปโล่นะครับ ก็จะมีคำว่าอ่า Police United แล้วก็เพื่อนตำรวจนะครับ อันนี้อ่านว่าเพื่อนตำรวจ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือคำว่าทรายหนึ่งเก้าหกศูนย์นะครับ ตรงนี้ต้องสังเกตนิดนึง อ่าส่วนตัวเสื้อนะครับ จะเป็น อ่ารูป หัวของนกอินทรีนะครับ ก็จะมี มาถึงประมาณคอของเขานะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านซ้ายกันก็คือด้านซ้ายของเสื้อนะครับ ซ้ายของเสื้อก็จะมีผู้สนับสนุนอยู่สองรายด้วยกันนะครับ ก็คือ พี ที ที Group ก็คือปตทนั่นเองนะครับ แล้วก็ อ่าอีกตัวหนึ่งก็เป็นของ McDonald's นะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังจะมีจุดสังเกตอยู่ประมาณ สองจุดหลักๆนะครับ ตรงคอเสื้อก็จะมีคำว่า Spirit Spirit of Gentleman นะครับ อ่า ตรงนี้มันจะเป็นสีออก เทาๆนะฮะ ต้องสังเกตนิดนึง ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างของเสื้อ ก็จะเป็นผู้สนับสนุนอีกรายหนึ่งก็คือ Welcome นะครับ เป็น Welcome Mobile ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วน อ่า จะให้สังเกตนิดนึงก็คือ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือดูการดูการเย็บของเขานะ ตะเข็บแต่ละ อ่า แต่ละเส้นนี้ต้องเรียงกัน นะครับดูด้านนี้ก็ได้เดี๋ยวเทียบ โอเค